สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็
ไปจะไปไปเที่ยวกันไปจะไปไปด้วยกัน
จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เกาะล้านค่ะพัทยา
ได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจ
วันนี้ก็อากาศหนาวมากๆเลยนะคะ
เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะ
ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปพเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม
เราเพิ่งขึ้นเรือเรากำลังจะไปเกาะล้านกัน
เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป
สงสัยจะเมาเรือ
ขึ้นเรืออยู่มึนมาก
ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็น
ไม่มีอะไร
โอ้ยมีเหี้ยอะไรอ้วกไปเลย
อยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่
ตอนนี้เพื่อนเรา ตายไปสามครับ ไอ้เหี้ยนี่กำลังไป
ใจสตังก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็ดีไม่คนไท
อีนี่ไปไหนแล้วดูผม ไอ้นี่ไอ้นี่ยังรออยู่
ย เธอก็มีกระเป๋าแต่ฉันก็มีกระเป๋า
ยังไหวยังไหว
ไอ้เหี้ย ยังไหวเหี้ยแอบดู
จะรอให้คนเขายืมทำไม
แอบดู
ใน
เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป
ฟันดีไม่เชื่อดู เห็นไหม เห็นไหม
ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม
มึงบัง
ในบ้านของเราเอง
ตอนนี้เป็นไงบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ภาษาไทย ไม่เข้าใจก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลให้มากมายไม่มีลงไม่มีเวอร์ไม่มีเออก็พูดไทย
เอาไหม
ตอนนี้ก็หายมึนแล้วค่ะ ขึ้นมาบนเกาะแล้ว อยู่หน้าเซเว่นรอรถอยู่
มึงอย่าใจไป
เอาเวทเหรอ ก็
หลง
นอน
เดี๋ยว
น้ำน้ำลายก็ยืดใส่เสื้อเปื้อนเสื้อเลย
เที่ยวในเมืองไทยกันไหม
โอ้โห อีนี่ก็อ้วกเหมือนกัน
เออเมื่อกี้หนูถือถุงอ้วกมาแล้วถือถุงอ้วกมันก็หล่นใส่หนูขาเต็มเลยอ่ะ
แล้วหนูทำไงครับ
หนูก็ไม่รู้ทำไงหนูก็เดินตากลมมันไปหนูก็แห้งเอง
เฮ้ยเปล่าเปล่า
ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเรา
ตอนนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงในที่พักแล้วครับ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้
ลงทะเล
ลงทะเล มาลงจริงๆ
ครับ
ห้องนอน
มีเกย์อยู่สองคนนอนอยู่ในห้องก่อนแล้ว
ฝันที่เรามีใส่กระเป๋า
พาไปดูอีกห้อง
เรา
ไปเที่ยว
ไปดูห้อง ที่นี่
ในบ้านของเราเอง
ห้องนี้จะมี น้อง น้องน้องไหนน้องน้องไหนนะ น้องทิพย์
อีเยี่ยมาด้วยกันจำชื่อไว้ได้
สวัสดีค่ะ
อีสวัสดีทุกช็อต
เลยดีกว่านะคะวันนี้ก็จะพามาชมห้อง ห้องนี้ก็ราคาคืนละพันห้า
กูจะตกใจหน้ามึงเนี่ย เฮ้ยแจมแจมแจม กล้องห้อง
ไปจะไปไปเที่ยวกันไปจะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นโตใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปเป็นเนจร เธอก็มีกระเป๋าแต่ฉันก็มีกระเป๋า
มาถึงหาดหาดเลย
ทำไม
ตะแหวน
หาดตะแหวนนะครับ
มีอะไรชมมั้งครับ
ดูนู่นข้างหลัง ของดี
ในบ้านของเรา
ไกลไปอะ
ไม่ธรรมดาจริง
มีอีกปะ
มากูเป็นพิธีกรให้
หายเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้เรานะครับก็มาอยู่ที่หาดตาแหวนนะครับ แล้วเราก็อยู่ที่คือที่นี่ก็คือเป็นที่พื้นที่เกาะล้านครับเกาะล้านนะครับเกาะล้านจะมีหลายหาดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าสภาพแวดล้อมของหาดตาแหวนนี่เป็นยังไงครับเราก็จะเชิญดูได้ตามสบาย
มีอะไรที่น่าชมกันนะ
อ่าตอนนี้มีอะไรครับก็คือวันพีชทูพีชครับ
เฮ้ยดูแล้ว นี่นี่ทูพีช
ทูพีช
ซูมซูม
ฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง รอเราพูดภาษาไทย ซื้อจะขายก็พูดกันไม่เข้าใจก็เข้าใจจะขอกินน้ำก็ขอเลยไม่ต้องแปลให้มากมายไปไหนไม่มีลงไม่มีเวิร์ไม่มีเออก็พูดไทย
งดงาม
สวยนะ สวยนะ
สวยไหม
ระวังไปเดินเหยียบหัวเขา
เดินเหยียบเขา ถึงเขาไม่ใส่เสื้อ
ไหนวะ
ข้างขวางไง
จริงดิ เยี่ยม
ไปมึง อย่าดูอย่าเพิ่งดูไพ่ดิ
มึงรู้เลยดูกูนี่มาจากฮ่องกง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เป็นไรดูดูใบเดียวพอ
ติดคุก
ให้ให้อย่าเพิ่งดูหมดดูใบเดียวแล้วก็ว่าดินะแม่ง
รู้ว่ารู้ว่ารู้ว่า
รู้ว่าตาว่า
สามทีสามทีโอ้ยกูว่าเออเอา เออโอ้ยโอ้ยเอาบอกเก้าโอ้ยเก้า ห้าทีสูงไป เอามือมาเลยมือมาเลย ไม่ตรงนี้สูงไป มันเลิกแล้วมันไม่ผิดมันไม่ผิดเลิกมันเลิกแล้ว
ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นโตใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปเป็นเนจร
สนุก
แรงมันจะสนุกมากเลย
เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
สวัสดีครับตอนนี้เราก็ อยู่ที่เกาะล้านนะครับ แล้วเราก็จะขึ้นไปที่เจดีย์นะครับ เจดีย์นะครับก็จะมีทั้งหมดสองร้อยห้าสิบขั้นนะครับ
จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะ
เราขึ้นไปเลย
เท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าก็รอให้คนเขายืม
ตอนนี้ค่ะก็เหนื่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ยังไม่ถึงข้อเลยนะคะสองร้อยห้าสิบ
ใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
ค่ะตอนนี้นะคะก็ ขึ้นมาแล้วนะคะตอนนี้ก็มาเพื่อนเพื่อนๆที่ขึ้นมาสองร้อยห้าสิบคัน ตายแล้วเหมา เหมาได้เลย เราเหมา
ใน ลง
เรามาดู รอบๆวัน กันก่อน
ถ้าน้ำมันไหนวะ ไม่เรียกว่าอะไร
เขาเรียกอะไรใจรอยเท้า
รอยเท้า
เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ไปเที่ยวในเมืองไทย
อันนี้เราจะกลับกันแล้ว แล้วก็มีคนอ้วกไม่ดู
ในบ้านของเราเอง เธอก็มีกระเป๋าแต่ฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คน
안녕 하세요
ทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
ผมว่าสามสิบสี่สิบ
มึงว่าถึงพันปะล่ะ
ถึงรถ
ครับ กูมองไม่เห็นเลยด้วยกูด้วย ครับเดินตรงไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือกัน
ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป